สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดปีระกา ในปีนี้ท่านตกเกณฑ์ชง ภาษาจีนเรียกว่าชงค่ะ หมายความว่าการชงของท่าน ชงเคราะห์ เป็นการชงหนัก 100% เกณฑ์ชงเกณฑ์นี้ร้ายที่สุดในบรรดาคาดดวงชะตาทั้งหลาย เกณฑ์ชงเป็นเกณฑ์ที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงครั้งใหญ่ของชีวิต ทั้งด้านหน้าที่การงาน ธุรกิจ การเงิน การลงทุน สุขภาพ ความรัก คู่ครอง ทั้งหมดต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะหากใครตกเกณฑ์นี้จะมีแนวโน้มที่จะผิดหวัง เสียหาย ถูกทำลาย หรือวิบัติสูญสิ้นในสิ่งที่ตนหวังหรือครอบครองไว้ วิธีการแก้ชง ต้องไหว้องค์เทพเจ้าไท้ส่วยโดยเร็ว ไม่ควรรอให้เคราะห์ต่างๆมาในดวงชะตาของท่าน ควรพกฮูไท้ส่วยไว้ติดตัวในการเดินทาง เทพเจ้าที่ควรไหว้คือ ปุนเท่ากง และเจ้าที่เจ้าทาง ท่านจะให้พร ให้โชค และจะให้ความคุ้มครองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ